หลังจากที่แม่ของดิฉันเลิกกับพ่อไปแล้วก็เกือบหกเดือน ตอนนี้แม่มาบอกว่ากำลังจะแต่งงานใหม่ ดิฉันรู้สึกตกใจมากค่ะ ดิฉันชื่อจ๋านะคะ อายุแค่เพียงสิบเก้าปีเท่านั้น ตอนนี้ถึงบ้านเราจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้ยากจน ตั้งแต่พ่อทิ้งไปมีผู้หญิงคนอื่น ก็ทำให้แม่เสียใจเป็นอย่างมาก แม่ร้องไห้ฟูมฟายและทำใจไม่ได้เลยค่ะ แต่ที่สุดแม่ก็มาบอกกับฉันว่า แม่เจอผู้ชายคนหนึ่งที่รักแม่มากๆ และกำลังจะแต่งงานอยู่กินกับเขา คำพูดนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกตกใจและแปลกใจมาก ดิฉันเลยถามแฟนที่คบกันอยู่ เขาก็ถึงกับยิ้มและหัวเราะขึ้นมา เราอายุเท่ากันค่ะ และคบกันก็เกือบสามเดือนแล้ว วินเป็นผู้ชายที่ดิฉันรัก และเราก็รักกันมากๆ ดิฉันเล่าเรื่องทุกอย่างให้แฟนได้ฟัง และเขาก็ให้ความคิดเห็นว่า โถจ๋า จ๋าต้องเข้าใจสิ เรานะ จะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไปทำไมกัน เลิกกันแล้วก็ต้อง move on ได้ผู้ชายคนใหม่มันก็ไม่แปลกหรอก ขอให้ผู้ชายคนนั้นเขารักแม่ของจ๋าก็พอแล้ว แต่มันก็จริงนั่นแหละ แต่ถึงยังไงมันก็เร็วไปไหมวิน มันจะเร็วหรือช้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาหรอก ขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายที่แม่ของจ๋ารักนะเข้ามาตอนไหนก็เท่านั้น อีกอย่าง คุณน้าน่ะ ก็ยังไม่ได้แก่เลย แถมหน้าตายังมีเสน่ห์ดึงดูดด้วย มันก็จริงค่ะ แม่ของจ๋าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆ ทั้งหุ่นก็ยังสวยอยู่เลย แม่อายุแค่เพียงสามสิบแปดปีเท่านั้น ก็ยังสวยเช้ง เหมือนกับสาวๆรุ่นเดียวกับดิฉันเลย ทำให้ผู้ชายหลายคนต่างหมายปองแม่ แต่พ่อที่ทิ้งไปนั้นไปได้เด็กผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวลูกเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นห่วงแม่มาก หลังจากที่นายศย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันกับดิฉันและแม่ ทั้งคู่รักชอบพอกันมากๆ งานแต่งงานไม่ได้ถูกจัดขึ้น เพราะแม่บอกว่ามันเอิกกระเลิกและสิ้นเปลือง และอีกอย่าง ลูกของแม่ก็โตแล้วด้วย แม่กลัวลูกจะอาย แม่บอกแบบนั้นก็ทำให้ดิฉันเข้าใจได้ นายศเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา ทุกอย่างมันก็โอเคค่ะ เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายดี ตอนนี้ก็มาอยู่ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ว วินที่คอยแวะเวียนไปมา เขารู้สึกว่าดิฉันอยู่ที่นี่ เหมือนกับมีความสุขดีจึงได้มาถามไถ่ ว่าไงจ๊ะ ได้พ่อเลี้ยงคนใหม่โอเคใช่ไหม ก็โอเคอยู่นะ นายศก็เป็นคนดีแถมยังน่ารักมากๆเลย เมื่อดิฉันบอกแฟนดิฉันก็ทำหน้าตาเศร้าและทำท่าทางรู้สึกน้อยใจมากๆยศเป็นอะไรหรือเปล่า จ๋าพูดแบบเนี้ย วินน้อยใจนะรู้ไหม น้อยใจทำไมกัน จ๋าก็พูดความจริงนี่ นายศเป็นคนดี อีกอย่างดูแลแม่ดีมากๆด้วย นั่นไง แรกๆก็แอนตี้พอนานๆไปนะ ก็เริ่มคล้อยตามแล้วใช่ไหม นี่แหละวินบอกแล้ว ที่แม่จ๋าเลือกผู้ชายไม่ผิดหรอกเชื่อวินสิ คำพูดของวินทำให้ดิฉันเข้าใจได้ ทุกครั้งเขาจะให้คำตอบที่ดีกับดิฉันมาก และเราก็เข้ากันได้ดี ดิฉันโตแล้วค่ะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร และตอนนี้ดิฉันก็มีเขาแค่เพียงคนเดียว และเขาก็มีดิฉันแค่เพียงคนเดียวเช่นกันค่ะ พออยู่กันได้สักสามเดือน จู่ๆแม่ก็เกิดเป็นลมล้มพับ ดิฉันตกใจมากรีบวิ่งไปหาแม่ในทันที และนายศก็เข้ามาประคองแม่ และพาขึ้นรถพยาบาลไป ที่โรงพยาบาลหมอมาบอกว่าแม่เป็นคนที่พักผ่อนน้อย และก็พักผ่อนไม่เพียงพอแถมข้าวปลาก็ยังไม่ค่อยจะกินด้วย ตั้งแต่แม่หลับไป จ๋าก็เลยถามคุณยศซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของจ๋าเอง นายยศ ทำไมแม่ถึงอาการแบบนี้ล่ะ แม่ไม่กินข้าวหรอ กินน้อยนะสิช่วงนี้ เห็นบอกว่าจะรักษาหุ่น น้าก็บอกแล้วนะว่าไม่ต้อง หุ่นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว แม่นะแม่ ห่วงสวยแต่ไม่ห่วงสุขภาพ อีกอย่าง ทำไมถึงไม่พักผ่อนให้เพียงพอล่ะ เรื่องนี้ จ๋าเองก็น่าจะรู้นะว่าเพราะอะไร คำพูดของอนายศที่มีเลสในทำให้ดิฉันรู้ได้ค่ะ ธรรมดาข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะอยู่ด้วยกัน มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงและพักผ่อนคงไม่เพียงพอ เมื่อหมอบอกว่าอาการไม่เป็นอะไรมากเดี๋ยวนอนพัก ทานยาและให้น้ำเกลือก็คงกลับบ้านได้แล้ว หลังจากที่ดิฉันดูแลแม่ในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล นายศก็มาดูแลช่วย นายศจ๊ะ เดี๋ยวจ๋าไปเอาเสื้อผ้าให้นานะจ๊ะ ถ้านาจะอยู่เฝ้าแม่ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวน้าไปเป็นเพื่อนดีกว่า ตอนนี้ดึกแล้ว แล้วแม่ล่ะ เดี๋ยวน้าฝากพยาบาลให้ พยาบาลบอกว่าอยากให้แม่พักผ่อนก่อน แถมยังให้ยานอนหลับไปด้วย ตอนนี้คงไม่ตื่นมาก่อนหรอก ถ้าอย่างนั้นไปกะ เราไปด้วยกันเถอะ จ๋าบอกกับนายศ พ่อเลี้ยง และเราสองคนก็ขึ้นรถไปด้วยกัน ระหว่างทาง เขาเป็นคนเงียบ น่ารัก อบอุ่น คำพูดของเขาแต่ละคำ เป็นคำที่ฟังขึ้นหูมากๆเลย ในระหว่างที่เราขับรถมาด้วยกันนั้น เสียงโทรศัพท์ของจ๋าก็ดังขึ้น ซึ่งเป็นวิน วินโทรมาถามว่าแม่เป็นยังไงบ้าง และจ๋าจะกลับบ้านไหม ทำให้จ๋าตอบไปว่าจ๋ามาเอาเสื้อผ้า และจะไปนอนเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล เท่านั้นเขาก็บอกว่าโอเค พรุ่งนี้จะไปเยี่ยมแม่ แล้วก็วางสายไป นายศจึงถามว่า วินไม่มาเยี่ยมแม่เหรอจ๊ะ เขาบอกว่าจะมาพรุ่งนี้จ้ะนายศ น้ามีเรื่องจะพูดกับจ๋านะ นายศมีอะไรจ๊ะ คือ น้าไม่อยากจะยุ่งเรื่องของจ๋าหรอกนะ เรื่องอะไรจ๊ะ เรื่องของแฟนจ๋านะ คือวันนั้นน้าเห็น น้าเห็นอะไร น้าเห็นว่าเขาพาผู้หญิง เข้าบ้านเขา บ้านของวินที่อยู่ใกล้ๆกับจ๋า ทำให้จ๋าตกใจมาก มีหน้าล่ะ ทำไมเขาถึงโทรมาถามจ๋าว่าจะกลับบ้านหรือเปล่า อย่างนี้นี่เอง จ๋าไม่โกรธเหรอ นายศถาม โกรธจ้ะ แต่โกรธไปก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าจ๋าเห็นกับตาว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น จ๋าก็จะเลิก จ๋าคงไม่เสียดายผู้ชายที่เร็วๆและทำเร็วๆกับจ๋าหรอก จริงๆเขาอาจจะดีกับจ๋ามาก แต่ถ้าเขาหักหลัง จ๋าก็มีทางให้อภัยเขาหรอกจ้ะ จ๋าบอกไปตามตรง และนายศก็ยิ้ม พร้อมกับเอามือมากุมจ๋าเอาไว้ ในระหว่างนั้นรถก็มาจอดที่หน้าบ้านของวิน จริงๆแล้ว วินเขาพาผู้หญิงมาจริงๆค่ะ จ๋าเห็นกับตา น้ำตาคลอเบ้า แต่ก็พยายามทำใจ นายศจึงเข้ามาปลอบ ในระหว่างนั้น ความอบอุ่นและซาบซ่ามันก็เกิดขึ้นมา โดยที่จ๋าเองก็ไม่รู้ตัว จู่ๆคำว่าพ่อเลี้ยงก็ถูกสลัดทิ้งไป เหลือแค่เพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ให้ความหวัง และความปลอดภัย และปลอบใจให้กับผู้หญิงคนนี้ และในค่ำคืนนี้จ๋าก็ตกเป็นของพ่อเลี้ยงโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่อยากจะพูดเลย ว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยง แต่อยากให้เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งมากกว่า ครั้งนี้วินอาจจะทำผิดกับจ๋ามาก แต่จ๋าได้ทำผิดกับตัวเองและแม่ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าคิดได้ก็อยากจะออกมาจากชีวิต แต่ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ขมขื่นและอยู่ในที่แบบนี้ จนในที่สุด นายศเขาพยายามทำให้จ๋าเห็นว่า เขาเลือกจ๋า แต่จ๋าสงสารแม่จึงต้องหนีออกมา และปล่อยให้ผู้ชาย ที่ตัวเองรัก กับผู้หญิงที่ตัวเองรักมาก ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และนั่นมันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงเลวๆที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรไว้ได้ แต่สุดท้าย จ๋าออกมาจากชีวิตของแม่แล้ว ก็ได้ยินว่าแม่กับนายศเลิกกัน พอนายศไปมีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งตอนนี้ มันทำให้จ๋ารู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยรักใครจริงเลยแม้แต่น้อย และจ๋ากับแม่คงไม่ได้เจอผู้ชายที่รักจริงหวังแต่ง และอยากจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต